ตัวไหนดีนะ
ไม่เถอะมาดู
ทะเลดองยามดึกกินด้วย
กินด้วย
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 มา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 
โอ้
เฮ้ย เอ้ย ปูดอง
กุ้งดอง
มากินกันเลย
มาชิตะ
ว้าว สาหร่าย ปูดองยั่ว
ปูนาคาเกโตะ
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เป็นไง
เอ้า รออะไรกันอ่ะ กินดิ
มาค่ะทุกคน
เป็นไง
ฟินไหมเพื่อน
กุ้งดองซีอิ๊ว น้ำจิ้ม
จิ้มแค่นั้นเหรอ ไข่เยอะมาก
อร่อย เป็นไง ชน
นี่แหละ
ตัวไหนดีนะ
ไข่กุ้งแบบจุก
ๆ เอามากินมั่ง
แป๊บหนึ่ง
คือมันอร่อยแล้วก็ฟินมากใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมน้อง เห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมง ขอตัวไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้
มาจากไหนเนี่ย